สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะอันนี้ใครจะเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์มาเลยนะคะ TRAIYA 369นะ ไม่ต้องพูดมากเนาะ add ไลน์มาเลย ใครจะดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะ add ไลน์มาตรง ที่ ID ไลน์เมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะมาดูการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้กันหน่อยนะช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเป็นไปในทิศทางใดนะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้เป็นไปในทิศทางใดนะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างนะคะ เช่นเดิมเป็นแรนดอม ดวงโดยรวมพลังงานโดยรวมนะคะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อสามารถปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะดูเพื่อไกด์ไลน์นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีพลังงานดีของช่องเรานะคะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอแรงครูบารมีครูตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูนะมาถึงสัญชาตญาณความรู้สึกเซนส์ของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้ง78ใบนะคะขอทราบหน่อยนะว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ ขอก่อน10ใบแรกนะแม่2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะตั้งใจรับชมรับฟังพลังงานใบแรกขอให้เป็นตัวคุณเป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณนะโอ้โห8เหรียญ8เหรียญพลังงานของคนขยันของคนมีความมุ่งมั่นแน่นอน คนที่พบคลิปนี้โอ้พูดเร็วลิ้นพันคนที่พบคลิปนี้ชมคลิปนี้คุณเป็นคนขยันหาเงินเก่ง นะหาเงินคล่อง8เหรียญเนี่ยทำเงินทำงานเก่ง มีพรสวรรค์มีความสามารถมีความขยันเป็นคนไม่ย่อท้อเป็นคนที่ ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยอะนะเป็นคนที่แบบ คือมีความตั้งใจอะ ตั้งใจที่จะหาเงินตั้งใจที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อให้ได้ซึ่ง หน้าที่การงานและการเงินเพื่อให้ได้สู่เป้าหมายและความสำเร็จเห็นไหม โอ้พลังงานดีมากด้วยแล้วก็ดีเลยนะพลังงานคนเก่งคนขยัน พลังงานคนที่ ไม่หยุดอ่ะคนที่ไม่หยุดอ่ะคนที่ชอบทำอ่ะเห็นไหมแปดเหรียญนะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความภาคเพียรมีความพยายามมีความ มุมานะแล้วคุณทำได้เนาะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถคนเป็นคนที่มีพรสวรรค์คุณเป็นคนเก่งโอ้แปดเหรียญเปิดมาดีมากเลยนะมาดูกันหน่อยสิมาดูกันหน่อยสิการเปลี่ยนแปลงเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้แนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรโอ้โห สู้ลุยมุ่งมั่น ไม่หยุดไม่นิ่งรวดเร็วทันใจ ไม่แบบ ไม่เกรงกลัวอะไรเนาะรวดเร็วทันใจสู้ลุยเนาะเป็นคนใจเร็วเป็นคนใจลุยเป็นคนตัดสินใจเร็วเป็นคนที่แบบ คือคุณเป็นคนแบบ ถ้าสมมตินะมีคนเสนอนู่นนี่นั่นคุณเป็นสามารถคิดคิดคิดแล้วก็กล้าตัดสินใจณตอนนั้นได้เลยอ่ะนะ คุณเป็นคนใจเร็วตัดสินใจเร็วคิดเร็วทำเร็วนะสู้ลุยมุ่งมั่นเนาะเจ็ดอัศวินดาบตามมาด้วย The World จ้ะแม่ โอ้คุณจะทำมันได้มันสำเร็จมันสมบูรณ์ โซเชียลต่างประเทศออนไลน์โดดเด่นดวงเปลี่ยนจริงๆนะ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแล้วเป็นไปในทิศทางใดเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีหรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่ณตอนนี้มันมีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสเขาเรียกว่าพุ่งกระฉูดอะนะแบบรวดเร็วเลย นี่ โอ้โซเชียลออนไลน์ต่างประเทศสื่อต่างๆนี่ ไพ่แบบความสมบูรณ์นะไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยไพ่ The World พระแม่ไกอาพระแม่ธรณีความอุดมสมบูรณ์ความพรั่งพร้อมโอ้โห คุณจะมีแบบสมบูรณ์อะ ได้ครบคุณถูกปกป้องคุณถูกคุ้มครองคุณถูกรักษาคุณถูกดูแลจากเทพเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่ธรณีจากพระแม่ไกอาจากโอสรรพสัตว์จาก universe จากจักรวาลนี่แน่นอนสิ่งดีเกิดขึ้นสิ่งที่คุณรอคอยนี่มันเริ่มเห็นอนาคตแล้วสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณวางเอาไว้สิ่งที่คุณ วางโปรเจกต์วางโครงการมี plan เอาไว้เพื่อมีโอกาสที่แบบเนี่ยคุณมีโอกาสคือมันเริ่มเห็นอนาคตแล้วมันเริ่มดีขึ้นแล้ว นะมันเริ่มจะได้ผลแล้วมันเริ่มจะสำเร็จแล้วมันเริ่มจะสมหวังแล้วมันเริ่มจะเป็นไปตามโครงการตามโปรเจกต์ตาม plan ที่คุณตั้งเอาไว้แล้วเห็นไหมไพ่สามไม้เท้าโอ้นะตรงนี้เกิดขึ้นนะเป็นพลังงานที่ดีนะมันเหมือนกับว่าอนาคตอันใกล้คือมองเห็นแล้วเนี่ยมองเห็นอนาคตและกำลังจะดีขึ้นและกำลังจะรุ่งโรจน์และกำลังจะสมหวังและกำลังจะสำเร็จและนะมีโอกาสขยับขยายมีโอกาสที่จะโดดเด่นนะมีโอกาสสำเร็จเห็นไหมโอ้โห โอ้แปดถ้วย แปดถ้วย move on คุณไม่รีรออะไรแล้วอะนะพลังงานของคุณนะเป็นพลังงานของคนที่ไม่เหลียวหลังแล้วไม่หันหลังแล้วไม่รีรออะไรแล้วเป็นพลังงานของคนที่ก้าวออกไปแล้วเป็นพลังงานของคนที่เดินออกไปแล้วเป็นพลังงานของคนที่แบบฉันตั้งใจจะไปตรงนี้แล้วฉันมีเส้นทางของฉันแล้วฉันปรารถนาเส้นทางนี้แล้วฉันมีจุดประสงค์มีเป้าหมายในเส้นทางนี้แล้วฉันกำหนดกฎเกณฑ์ของฉันไว้แล้วเห็นไหม move on ได้แล้วหันหลังได้แล้วกล้าไปแล้วนะแปดถ้วย โอ้ดีมากดีมากดีมากมาดูกันต่อเลยว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นนะในช่วงนี้เนาะโอ้ judgment มา ดวงเปิด เนาะ judgment คือ คำพิพากษาเห็นไหมเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะองค์เทพเทวาต่างๆบุญกุศล นะเปิดแล้วดวงเปิดแล้วชะตาเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว เห็นไหมเปิดทางให้แล้วเปิดแสงสว่างให้แล้ว นะสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะพลังงานดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วดวงเหมือนกับว่าเป็นแสงสว่างแล้วอะนะมันเป็นพลังงานของคนที่แบบดวงเปิดฟ้าเปิดชะตาเปิดบุญหนุนนำกุศลเปิดเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดเห็นไหม คุณงามความดีการกระทำต่างๆกุศลผลกรรมดีที่คุณได้สร้างได้ทำโอ้เกื้อหนุนเกื้อหนุนนะบอกเลยว่าเกื้อหนุนดวงเปิดจริงๆด้วยนะสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสเติบโตมีโอกาสที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะโอ้เนาะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะมีทิศทางไปในทางที่ดีนะโอ้ก้าวไม้เท้าปัญหาอุปสรรคความเหนื่อยความยากเนาะ คือมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณนะมันไม่ง่าย กว่าจะได้อะไรมากว่าจะสำเร็จอะไรกว่าจะอะไรคือคุณแบบตั้งใจมากแล้วคุณแบบเนี่ยมันต้องเจอเหตุการณ์เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอบททดสอบเจออะไรแบบสารพัดอะเนาะมันเหมือนกับว่า คือคุณเหนื่อยมามากแล้วโอ้คุณพยายามมามากแล้วนะต่อจากนี้มันจะเปิดแล้วมันจะเป็นแบบเป็นช่วงของคุณบ้างแล้วเป็นจังหวะของคุณบ้างแล้ว justice ความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนความเสมอภาคนะเพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้ขึ้นมาบอกเลยว่าต่อจากนี้เนี่ย คือ เหนื่อยมาเยอะเหนื่อยมามากเจอมาเยอะท้อก็มี เหนื่อยก็มีปัญหาก็มีอุปสรรคก็มี นะ justice คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะก่อนหน้านี้คุณโดนเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่านะก่อนหน้านี้คุณ ถูก กดขู่ข่มเหงหรือเปล่านะก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรหรือเปล่าก่อนหน้านี้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่า นะไพ่ Justice เนี่ยคือเขากำหนดมาแล้วว่าต่อจากนี้ ดวงคุณเปิดนะชะตาคุณเปิดนะเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคุณจะแบบไม่ได้ต้องโดนเอารัดเอาเปรียบอีกแล้วไม่ต้องโดนกดขู่ข่มเหงอีกแล้วนะความถูกต้องความเสมอภาคความเสรีภาพความชัดเจนอะไรอย่างเนี้ยต่างๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณแล้วนะแล้วดวงตอนเนี้ยบอกเลยนะดวงของคุณกำลังได้เปรียบ นะได้เปรียบโชคชะตาได้เปรียบอะไรหลายๆอย่างนะดวงของคุณกำลังได้เปรียบนะไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าโชคเข้าข้างดวงเข้าข้างนะดวงของคุณกำลังได้เปรียบนะโอ้ The Sun ไม่ต้องกลัว ดวงเปิดแน่นอนดูช่วงนี้แบบทำคลิปมาไพ่ The Sun ขึ้นบ่อยๆมันเป็นพลังงานที่กำลังบ่งบอกว่าคนจะปังคนจะดังคนจะเฮงคนจะรวย คนจะสำเร็จ นะมันเป็นพลังงานที่กำลังจะบอกว่าคนเนี่ยที่พบคลิปเนี้ยคือมันเป็นดวงของคนที่กำลังจะปังมันเป็นคนดวงของคนที่กำลังจะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคไปได้มันเป็นดวงของคนที่กำลังจะพลิกฟื้นมันเป็นดวงชะตาของคนที่กำลังจะชนะกำลังจะโดดเด่นกำลังจะโลดแล่นเห็นไหมพลังงานไพ่ Justice ไพ่ The Sun ในไม่ช้าไม่นานนะทายเลยสามไม้นะ Three of Wands ขยายด้วย The Sun ทายเลย ไม่เกิน3ชั่วโมงไม่เกิน3วันไม่เกิน3สัปดาห์ดวงคุณจะเปลี่ยนดวงคุณจะปังดวงคุณจะเป๊ะเวอร์วังดวงคุณจะอลังการดวงคุณจะเลิศหรูดวงคุณจะสำเร็จ เห็นไหม แล้วดวงของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุญกุศลต้นทุนดีแล้วดวงของคุณเป็นคนที่ คือมันเป็นดวงของคนที่คือไพ่ใบแรกเปิดมาเป็น8เหรียญเนี่ยก็ต้องบอกเลยเป็นดวงของคนที่มุ่งมั่นขยันเป็นดวงคนหาเงินเก่งเป็นคนที่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่งไม่ใช่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งอ่ะนะคือเป็นคนแบบทำอะไรก็ได้ให้มันได้เงินทำอะไรก็ได้ให้มันแบบมีอาชีพมีงานทำอะไรอย่างเนี้ยคือคุณเป็นคนไม่ได้ที่จะต้องแบบมานั่งรอวาสนาโชคชะตาไม่ได้มานั่งรอโอกาสอะไรอย่างเนี้ยเนาะอ่ะ7เหรียญผลลัพธ์ที่ได้ เห็นไหมไพ่7เหรียญคือไพ่ผลลัพธ์ที่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้คือคุณลงแรงเอาไว้ นะคุณสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณลงแรงเอาไว้สิ่งที่คุณได้ลงทุนเอาไว้เนี่ยไม่สูญเปล่าไม่สูญหายไม่สูญเปล่านะคุณกำลังจะได้ในสิ่งนั้นนะก็คือมันกำลังจะได้ค่าตอบแทนแล้วล่ะนะถ้าเป็นแบบธุรกิจการงานหรือสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้เนี่ยคือคุณกำลังจะได้ผลผลิตได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นได้ค่าตอบแทนนั้นๆนะ ได้ส่วนนั้นๆคือเป็นส่วนของคุณไงเป็นสิ่งที่คุณจะได้โดยชอบธรรมด้วยนะ Justice เนี่ยคือโดยชอบธรรมด้วยนะ ประมาณนี้เลย Justice The Sun 7เหรียญ Seven of Pentacles โดยชอบธรรม นะ โดยถูกต้องโดยชอบธรรม นะเฮ้ยพลังงานดีอ่ะ มาดูกันซิการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะมีเกณฑ์แนวโน้มเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในแบบทิศทางใดนะทิศทางใดเนาะการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้อัศวินถือเหรียญนะ มาช้าแต่มานะมาช้าแต่มั่นคงนะได้นะ แล้วมั่นคงด้วยดีด้วยเนี่ยประมาณเนี้ยอัศวินเหรียญนะการเงินที่กำลังเดินทางมาความโชคดีที่กำลังจะมุ่งเข้ามาหาคุณ อุ้มไพ่คุณดีนะดวงคุณเปิดนะ ดวงคุณเปิดมันอยู่ที่ต้นทุนบุญกุศลมันอยู่ที่คุณงามความดีมันอยู่ที่กุศลผลกรรมดีอะที่คุณได้สร้างได้ทำด้วยไม่ว่าจะเป็นจากอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติเนี่ย Judgment เนี่ยคือผลของการกระทำสิ่งดีย่อมตอบแทนคุณเสมอเห็นไหม โอ้ไพ่แบบอัศวินเหรียญกำลังมาเงินกำลังเดินทางมาความโชคดีกำลังเดินทางมาการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ทิศทางแนวโน้มไปในทิศทางใดนะเอาใบนี้แล้วกัน7ถ้วยโนคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาคุณจะได้ในสิ่งที่หวังอะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณฝันอะไรที่คุณหวังโครงการโปรเจกต์หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะสร้างคุณมีโอกาสได้นะ สิ่งนี้ขอให้ลงมือทำขอให้ลงมือสร้างนะคะไพ่7เหรียญเนี่ยคือไพ่แห่งจินตนาการไพ่7เหรียญเนี่ยคือไพ่แห่งความฝันไพ่7เหรียญเนี่ยคือไพ่ของความคิดของโครงการของโปรเจกต์ ที่จะสร้างจะทำจะลงมือขอให้ทำโอกาสจะเข้ามาหาคุณความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณเห็นไหม พรที่คุณขอแรงที่คุณอธิษฐานไว้ นะกับเทพเทวดากับครูอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ขอได้ร้องเอาไว้ ส่งผลนะบอกเลยกำลังส่งผลแล้วนะ โอ้สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นอะไรหลาย ๆ อย่างกำลังจะเข้ามานะไพ่เจ Seven of Cups 7ถ้วยเนาะ ตามมาด้วยไพ่ Queen ถือดาบมาแน่นอน ยืนยันการันตีชัดเจนตรงไปตรงมา พุ่งเป้าถูกต้องนะ ไม่ต้องกลัว นี่เก่ง ความเก่งความกล้าความสามารถ ความโดดเด่นสติปัญญาความฉลาด sense แน่นอนมีนะอู้สิ่งดีเกิดขึ้นนะ ตามมาด้วย Six of Cup 6 ถ้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับของขวัญนะ บางคนจะได้คืนดีกับแฟนนะ บอกเลยแฟนเก่าใครมีปัญหาใครมีประเด็น คุณจะได้ตัดสินใจ บางคนมีโอกาสคืนดี บางคนเนี่ยเขามีโอกาสกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ6ถ้วยนะ บางคนจะได้พบเพื่อนเก่านะ บางคนจะได้ รับความสุข หรือได้รับของขวัญได้รับของรางวัล ได้รับสิ่งดีนะ บางคนก็มีโอกาสได้ไปสถานที่เก่าๆเดิมๆที่คุณคุ้นเคยนะ หรือบางคนก็ จะได้เหมือนแบบอารมณ์แบบ เดจาวูอะนะหกถ้วยอะเก่าๆเดิมๆซ้ำๆคุ้นเคยประมาณนี้ สิ่งดีนะ เป็นสิ่งดีนะนะเป็นสิ่งดีนะ ใบต่อไปแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเนาะการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มในทิศทางใดโอ้ตามด้วย Strength โอ้ดีมากเลยอะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Devil โอ้โห ช่วงเนี้ยเสน่ห์ดึงดูด sense แรงบอกเลยนะช่วงนี้เสน่ห์ดึงดูด sense แรงนะบอกเลย นะ Strength โอ้ Devil คือเขาเรียกว่าต่อมเสน่ห์ทำงาน เสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์ล้นหลามนะไปเตะตาใครเข้าไปเตะใจใครเข้าเนาะมีคนถูกตาต้องใจมีคนอยากได้คุณมีคนอยากครอบครองคุณ นะมีเสน่ห์ช่วงเนี้ยนะบอกเลยนะคุณจะได้อะไรมาโดยเสน่หาคุณจะได้อะไรมาโดยง่ายๆคุณจะได้อะไรมาโดยที่แบบว่าลับๆด้วยแล้วคุณจะได้อะไรมาโดยที่แบบว่ามีคนแบบ หลงเสน่ห์คุณอะติดกับดักคุณอะนะ โอ้โหไพ่แบบ Devil อะ Devil ความอยากความได้ตัณหาราคะเนาะ มีคนคิด18บวกกับคุณด้วยอ่ะประมาณนี้อ่ะ Strength ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเก่านะ หรือไม่รู้แหละแฟนเก่าแฟนใหม่ก็ไม่รู้แหละมันเป็นคู่ในอดีตชาติแต่เป็นแบบ twin flame soulmate twin flame เลยนะ6ถ้วยเนี่ยตรงเนี้ยนะคนคนนี้จะตามใจคุณคนคนนี้จะยอมคุณคนคนนี้จะอยู่ในโอวาทคุณคนคนนี้ขาดคุณไม่ได้เชื่อไหม แล้วเนี่ย Devil เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเคยสร้างเคยทำร่วมกันมาเห็นไหมมันหนีกันไม่พ้นนะ Devil คืออารมณ์ที่หนีกันไม่พ้นอารมณ์ที่มีความเสน่หาต่อกันโดยตลอดอารมณ์ที่ขาดจากกันไม่ได้จริงหรอก นั่นแหละ พลังงานคนเก่าได้นะ คือเขาไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่สามารถตัดคุณออกจากหัวได้นะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณมาขอคืนดีกับคุณมาเคลียร์กับคุณ แล้วเขาจะยอมคุณตามใจคุณประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่า หนูไม่มีคนเก่าเลย หนูไม่มีคนเก่าเลยเนี่ย ก็อาจจะมีคนที่แบบเป็น new energy เลยน้ำใหม่ซิงมาเลยเข้ามาเลยแล้วคนคนนี้จะลุ่มหลงลุ่มรักคุณมาก นี่บอกหน่อยนะ ถามหน่อยคนที่พบคลิปเนี้ย ใครไปทำ เสน่ห์เวทมนต์อะไรมานะอย่างเช่นแบบไปลงของไปลงนะไปลงอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่าเนี่ยไพ่ Devil มาเนี่ยใครไปเล่นของลงของลงเสน่ห์ให้ตัวเองมานะคือไม่ได้ไปทำเสน่ห์ใส่คนอื่นหรอกแต่คุณอาจจะไปลงของมา ลงนะลงเสน่ห์ลงนู่นลงนี่ลงปากลงคิ้วลงสาลิกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบเสน่ห์เริ่มทำงานแล้วนะช่วงเนี้ยนะใครเนี่ยใครเป็นสายมูสายเล่นของเป็นสายแบบ dark ตรงเนี้ยนะใครไปทำตรงนี้มาบอกเลย คุณรู้ไว้เลยถ้าพบคลิปเนี้ยเริ่มทำงานแล้วของที่คุณได้ไปลงไปทำมาเนี่ยแล้วคนคนนั้นเนี่ยจะแบบเป็นสเต็งเลยเนี่ยเป็นราชินีข่มสิงโตกับคุณเลยเนี่ยคุณจะเป็นแบบเหมือนราชินีเหมือนผู้หญิงคนเนี้ยแล้วคนคนนั้นเนี่ยถึงเป็นราชสีห์เป็นสิงโตเนี่ยจะยอมคุณจะสยบคุณจะอยู่ในอ้อมกอดกำมือคุณจะตามใจคุณเนี่ยเห็นไหมคือคุณจะเอาเขาอยู่เลยอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะ หรืออีกอย่างหนึ่งใครไปทำให้คนเก่ากลับมา ใครไปทำแฟนกลับมา เนี่ยใครไปทำแบบไปทำของให้แฟนกลับมาให้อะไรอย่างเงี้ยได้ผลแล้วตอนเนี้ยใครที่ดูคลิปเนี้ยได้ผลแล้วแฟนคุณจะกลับมาแล้วแฟนคุณจะหลงคุณแล้วแฟนคุณจะแบบเชื่อคุณแล้วทีเนี้ยนะโอ้ประมาณนี้เลยเพราะมันปิดท้ายด้วย Devil Devil ก็คือประมาณนั้นแหละ นะเสน่ห์เรกลเวทมนต์คาถาไม่ได้ด้วยเรด้วยเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็มนต์คาถาอะไรประมาณนี้ใครไปทำแบบนี้มาบ้างนะอ่ะกรุบกริบกรุบกริบนะคือแบบ คือการเปลี่ยนแปลงไหมล่ะเปลี่ยนแปลงสิ เปลี่ยนแปลงสิเขาทิ้งคุณไปเขาจะกลับมาดีกับคุณกลับมาง้อคุณกลับมาหาคุณกลับมาอยู่กับคุณก็คือเปลี่ยนไงเปลี่ยนจาก คนแบบอีกแบบกลับมาแล้วอะ <laughs> คุณจะได้ครอบครองเขาแล้วคือเปลี่ยนไงนะแล้วเปลี่ยนคือแบบดวงเปิดอะนะช่วงนี้ดวงเปิดดวงเปิดก็คือมันเกี่ยวกับดวงด้วยนะคือการที่คุณไปทำนู่นทำนี่ถ้าดวงคุณไม่ดีดวงคุณไม่เปิดแต่ทำไปมันก็ไม่สำเร็จแต่ถ้าดวงคุณดีดวงคุณเปิดคุณทำมันนู่นหน่อยนี่หน่อยปุ๊บเนี่ยมันสำเร็จมันได้ผลมันเข้าที่นั่นแหละมันต้องสอดคล้องกันด้วยไงมันเกี่ยวกับดวงด้วยแหละของแบบนี้นะคะโอเคประมาณนี้นะอ่ะกรุบกริบกรุบกริบวันนี้อ่ะขอให้ดวงการงานเปิดนะคะขอให้ดวงการเงินเปิดขอให้ดวงความรักเปิด ขอให้ดวงโชคลาภเปิด ขอให้สุขภาพดีนะ โชคดีนะคะสวัสดีจ้า